คุณครูมุกดาเปิ่นอัน
ผมตอนนี้ผมก็ได้มาถึงตูบกาดแล้วครับของ
จะออกส่อง ก็เจ้า คุณครูยิ้มเจ้าเนอะ
บ้านประซักนะฮะเป็น ตลาดพอเพียงนะฮะ ทางคณะกรรมการประเมินก็นี่ฮะได้แวะมาแอล
ก็ ยิ้มเลยนะเจ้ามานี่เขาขายปัจจัยขายเฉพาะสินค้าเขาขายรอยยิ้มเขาขายหัวเราะถึงแม้ตอนนี้อย่างขายเขาก็มาขายหัวเราะกันที่ตูการนี่เจ้านี่คือไอเดียของคนของพระราชานะเจ้าเราต้องร่วมด้วยช่วยกันสยามเมืองยิ้มนะเจ้า เป็นต้นเป็นปลัดอาวุโสนะเอาปลัด อ๋อผู้ช่วยมือหนึ่งของแม่หลวงก็คือสามีนะเจ้า แม่หลวงมันจะได้เก่งคนเดียวแม่หลวงเป็นผบ.ทบ.นะเจ้าก็คือตามคำสั่งแม่หลวงเอาคำสั่งได้ต้องอยู่ใต้บังคับบัญชาตัดหญ้าต้องตัดหญ้าเอาแม่หลวงบอกว่าโบกรถต้องโบกรถนี่คือเขาทำงานแบบทีมครอบครัวนะเจ้า ทุกคนต้องเป็นลูกบ้านแม่หลวง เจ้าบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นแบบโบราณอยู่เพราะว่าเขาใช้งบประมาณของตัวเองนะเจ้ามันแบบมีงบประมาณรัฐที่จะมาช่วยผลักดันเพราะฉะนั้นเขาชุมชนช่วยกันคิดช่วยกันทำนะเจ้าแม่หลวงทำคนเดียวก็ได้หรอกเจ้า วันนี้ช่วยอุดหนุนนะเจ้าเป็นมารอตั้งแต่กี่โมงแล้วหมู แม่เอาไปขายห้างแล้วก็ได้นะ เจ้าเป็นสินค้าที่ราคาถูกเลยนะเจ้าก็คือปลูกด้วยมือแล้วก็ใจปี้มาจะได้เดี๋ยวแม่หลวงจะอธิบายนะเจ้าเพราะว่า
สำหรับตูบกาด ตลาดพอเพียงนี่ กับมีส่วนที่จะเป็นแม่แบบต้นแบบให้กับการนำวิถีเหมือนกันนะฮะเพราะว่าในเรื่องของการนำสินค้าการเกษตรมาขายนะหมูพักหมูไม่
วิถีชุมชนของแม่หลวงเป็นที่อี้นะเจ้า มันถูกแล้วเจ้าก็แบบตีมีแปลงเพราะว่าเหมือนกับ
ก็
ร่วมด้วยช่วยกันที่แม่หลวงว่านะเนาะกับที่กับเหนือบะเขือบ้านใต้แล้วเนาะ
ทางการนำวิถีก็จะนำโมเดลของตูบกาดนี่มาใจ ในการ ทำ การนำวิถีตำบลสีถ้อยนะฮะ
มันคือกาดเป็น พักที่อยู่ในลำห้วยนะเจ้า
ลักษณะจะคล้ายๆกันนะ
ผักกูดต้องกินนักบดีนะท่านควรจะกินในวันที่ไปทำงานนะท่าน พักกูดนี่เป็นข้อกำจัดในการกินนะ
นี่ครับโอ้โหมะม่วงสุกครับแล้วครับเนาะ
วันไหนเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ท่านมากินมันจะเหงาแต่ว่าถ้าท่านจะกินให้มันนี่คล่อง
พันนี่อย่างครับนี่ นี่พันอย่างนี้น้ำดอกไม้
เอาคุณภาพชีวิตนะให้กินวันจันทร์ถึงวันศุกร์
โชคอันนั้นแหละครับแหละโอ้เหลืองเหมาะสุกกำลังเหมาะเลย
ถ้า อยากกินอยากพักผ่อนเนี่ยกินได้เลย
ครับ
วันเสาร์
ฮะ
มันมีอันนี้ยามของมันอยู่จะว่าไปนั่งท่านก็คงหูละเปิ้นว่า
โอ้นี่ อย่ามาแอนใหญ่เด่นใหญ่ว่าแม่
คนบอกว่าเปิ้นว่ากินพักกูดอย่างก็มันเหงาเลยเปิ้นก็ว่าจะอีแม่หลวงก็ฟังเขาเปิ้นมาบอกกำ
ฮะ โอ้นี่ซุกกำลังกินแล้วนี่นะ
ถ้าท่านมียาชูอย่างอื่นกะนั่นนี่แถม
ในงามเลยเลย นี่ครับโอ
กินผักกูดกับ้กินยาคู่นี่สวยกันก็ได้นะ ครับ กินยาคู่อาทานายกยาคู่มันเป็นยังไงครับ
นี่หน่อไม้
มันละเอียดไง
เจ้า อันนี้คือศาสตร์ราชาที่เป็นเรื่องคือคืนคล่องแคล่วคืนเพลงชีวิตจะทำอะไรอย่างก็ต้องบอกว่ามีความสนุกเป็นที่หนึ่งก่อนเพราะเราจะต้อง คืนคล่องแคล่วคืนเพลงเนี่ยก็คือการทำงานแบบศาสตร์ราชาเราจะตาไปชมนะเจ้าใน
ยาคู่มันมายืดวะ
เจ้า วางนี่เดี๋ยวให้ผ่านมาช่วยกันอุดหนุนนะเจ้าไปดูชมผลงาน
นี่ โอ้บอกไฟ สุดยอดเนี่ยไฟนี่ลอย
ที่แม่หลวง สามารถอุดหนุนก่อนเด้อเจ้าเพราะว่าเอาคนตั้งใจที่ว่าจะมาช่วยแม่หลวงนะเจ้าคือต้นทุนเป็นของ พี่หอมแรก
ตอนนี้เป็นการที่มาเล่าขวัญกันเลยนะครับ
นั่นแหละ แรก
<laughs>
แรกขายหัวเราะการเล่าขวัญได้มาได้ เล่าขวัญแม่หลวงนี่อยู่
อันนี้แกนตัวใดเนี่ยเนาะ
ถนนเจนกี่บาทจ้ะแม่500
เป็นเจตนารมณ์ของ
สแกนผ่านวงคนนี้เจ้าแล้วก็เอาเงินสดให้กันเจ้า
การเล่าขวัญตัวเอง
เป็นการเล่าขวัญ
สแกนเจ้า
การเล่าขวัญตัวเอง
โอนผ่านนี่
เล่าขาน
เป็นขายเห็ดล้มซะส่วนใหญ่นะครับเนาะ
นั่นนะ
เอาแม่ไปได้ตะกี้ไปได้ฟัง
แล้วก็ การตามฝันตัว
ช่วยซื้อคนคน
<laughs> ครับ
วันที่ 1กับวันที่16ก็ตามฝันนะ
ตั้งใจ
มาแล้วมางอมนะแม่เนาะ ม่วนดีดีเลยอยู่บ้านได้เนาะ แล้ว วันเสาร์ไปขายพุ่นมันก็ของผมพุ่นนะ มีการไหนไปหมดนะแม่เนาะ แต่นี่หนุนนี่ต้องออกอะมันเนี่ยต้องออกกันนี่ เอาปิกบ้านกันนักอะ เนี่ย ไม่หลวงเชียร์เลยหนุนนี่ต้อง
เจ้าช่วยกันซื้อบอลลูนแอนนี่100 บาทเจ้าถ้าเอาแต่ก็ลดได้อยู่นะเจ้าต่อขึ้นได้ต่อลงมาได้นะเจ้า การนี่เป็นการต่อขึ้น20ต่อนี่ต่อสาวได้นะเจ้าแต่ว่าสาวแม่20แม่มาขายเปิดถ้าอู้เปิดต้องบอกว่าถ้าอย่าต่อสาวเนี่ยต่อได้เลยแต่ว่าถ้าต่อ20เปิดมาขายแม่มาขายเจ้า
<laughs>
แม่ขาดทุน
ถ้ามีคนซื้อแล้วแบงค์นะครับแม่
แล้วก็ห่อนึงวันนี้มาแล้วตีว่าแมวแป้งนั่นน่ะตอมได้แมวแป้งนั่นนี่ไผ่มาห่อนึงสักคนนะพอลองผ่านเจ้าหน้าที่เปิดนะจะมาซื้อห่อนึงตีว่าแมวแป้งเนี่ยเปิดขยากว่ะห่อนึงโอน
นี่ครับ
เอาจะมาซ่อซื้อเฮ็ด
ทีมงานก่อน <laughs> สุดยอด
ลดลงนึกจะทำแต่กับนี้ จ้ะ
สุดยอดครับนี่
มาได้พักการได้ช่วยกันซื้อนะเจ้า พักการมา10 บาท
สุดยอดครับอันนี้ถือว่าโอ้โหเข้มแข็งครับ
เจ้าอ๋อ
ไปได้ทุกสถานการณ์
เจ้า ช่วยกันซื้อเจ้า
เนี่ยเพื่อตำบลสีถ้อยของเขานะฮะชุมชนนี่ครับโอ้
แก้เอาแล้วนะแก้ตั้งหน้ามาแล้วเจ้า
ครับปัญหามันมีคือแกะนะ
ยูทูบไปเลยอ่ะ
รู้สึกที่เราเป็นไทยไล่ไล่รู้สึกที่ไหน
<laughs> นี่ครับ มาส่วนทางไหนนี่มีอย่างพ้องครับนี่โอ้ข้าวต้ม หัวงอก ถึงต้องเรียกว่าทำไมถึงต้องเรียกหัวงอกครับ
ก็ผมมันจะกินนะกินหมูด้วยกันมันจะได้งอกครับงอก
<laughs> นี่
เขา มันงอกกับงอกอยู่ด้วยกันมาได้ว่าผมเดี๋ยวนี้
ผมนึกว่าคำว่าข้าวต้มหัวงอกนี่เป็นย้อนไอ้ขาวๆนี่เนาะ
ขาวๆในการอื่นว่าหัวงอก
แหละ
ขาวๆเนาะ
ครับ
ผมดีย่างงามแต่ได้งอกเลย
ฮะ
เพราะมันผมมีงอก
<laughs> มันไปก่อน
ไปก่อน
โลอะไรเจ้า30 บาทเจ้า
นี่ครับ
เอาปิด G-Folk ปิด G-Folk อ่ะ
โอ้เดี๋ยวผมนอกรอบที่หลังดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวจะเอี้ยครับผมจะกำจะเอี้ยแล้วมันจะได้
เดี๋ยวผมได้
เดี๋ยวผมนอกรอบเดี๋ยวผมตัวมากินครับ
ที่เป็นหลักถอดบทเรียนของชุมชนนอกเหนือจากการ
ในเรื่องกินนี่ถ้าได้กำกล้องแล้ว
ขาย
มือ
ชุมชนของแม่หลวงมาไว้ในที่นี้ก็คืออาชีพหรือว่า
บ่สะดวกในการกินครับ
ประเพณีพื้นบ้านนะเจ้าซึ่งเราเวลามีการงานวันนี้ท่านมาก็ได้กินฟรีก็คือเขาพออยู่พอกินนี่แม่อุ้ยพ่ออุ้ยเพิ่นก็จะมาล้างเจ้าแม่หลวงขึ้นเต้าต้องซีถ้าได้ที่สองนี่ปัจจัย
ว้าวอันนี้ไม่ได้หั่นเมินละ เสียบหมากตากนี่นะ โอ้สุดยอดครับ
เทวดามีแต่แล้วนะท่านแม่หลวงขอบอกก่อนเจ้าแม่หลวงขอบอกก่อนเจ้าท่านแต่เจ้าแม่หลวงขึ้นเท่าต้องซีแม่หลวงบอกว่า
ขอบคุณครับ
สวัสดีจ๋าเทวดามีแต่หากวันนี้แต่วันนี้แม่หลวงก็ต้องได้ทีหนึ่งของอาจารย์วัดพะเยาแม่นก็เพราะว่าคือวันนี้
ครับผมครับกรรมการไม่เห็นเขาครับผม
ถ้าแม่หลวงมาเจ๊เล่นกับคนแม่หลวงเอาเทวดาชุมนุมมาเลยก็ อันนี้คือพ่อทำงานของแม่หลวงนะเจ้าคือแม่หลวงจำลองการทำงานของแม่หลวงนะเจ้า
นี่เป็นวิถีชีวิต
เจ้าอันนี้คือ
ของชาวบ้านนะสมัยตะกอนสมัยบักเก่าเนี่ย
ถอดบทเรียนวิถีชุมชนของแม่หลวงนะเจ้าก็คือทุกเด็กทุกวัยนะเจ้าช่วยกันนะเจ้า
ที่ยังมีให้ เขาได้หันอยู่นะ
ยิบเอาก็ได้กันนะ
นี่ฮะ
เจ้า ใครกินเป้าได้กับยุ่งเป้าออกให้กันเด้อ เจ้า เจ้าอันนี้เป็นหลวงป้าโชว์ว่าแม่หลวงมีการวางแผนใดๆขอเชิญท่านมาโชว์ให้น้อยนะเจ้าว่าอันนี้การทำงานแม่หลวงเรียนผู้อยู่ตลอดเพราะว่าแม่หลวงเพิ่มศักยภาพของการเป็นผู้นำนะเจ้าก็คือถามมาได้ก็เหมือนกับบางคนมาได้เรียนปริญญาตรีแต่แม่หลวงอาศัยหนังสือนะเจ้าในการสอนคนในชุมชนเพื่อเพิ่มศักยภาพเงินกู้เงินออมกู้ในอย่างต่างๆและแม่หลวงไปประชุมมาวันนั้นเราได้เป็นคนซื่อสัตย์เข้าแม่หลวงตอบปัญหาของ การทุจริตของอันนี้ที่คุณครูอู้เสร็จที่มาแล้วนี่คือแม่หลวงได้รางวัล คนซื่อสัตย์นะเจ้าอันนี้คือแม่หลวงเข้ากลุ่มกสิกรรมธรรมชาติแม่หลวงจะปลูกต้นไม้กับ
ครับกรรมการครับ
กลุ่มกสิกรรมธรรมชาติเลยนะเจ้าอันนี้จดบันทึกของ
มันเดี๋ยวอยู่เหมือนก็ได้เพื่อจะบายสีมัดมือเอาแล้วนะ
การทำงานของแม่หลวงนะเจ้า
ได้
แม่หลวงจะมีผู้รับความคิดเห็นด้วยทำไมชุมชนแม่หลวงขับเคลื่อนและก็ช่วยเป็นตาสับรถแม่หลวงอันนี้คือตาสับรถในการช่วยการทำงานของแม่หลวงนะเจ้านี่คือวิธีการทำงานและแม่หลวงจะบริการ
อันนี้แปลงใบสีใช่ไหม อืม
ปี
ท่านนายกรู้สึกจะได้มั้งครับวันนี้
แล้ว
ตีอัน
รู้สึกว่าบรรยากาศเทศบาลสีถ้อยเขา
ครับ
เจ้าแม่หลวงเลย
คึกคักนะครับ
ครับ
ของชุมชนตำบลสีถ้อยเขาคือว่า
คนเฒ่าที่แก่ไปนอกก็คือแม่หลวง
ได้รับการร่วมมือ
แม่หลวงซื้อกระดาษ A4 แม่หลวงทำ
ภาคส่วนนะครับ วันนี้ก็ได้
ครับ
แม่หลวงคนคนกระดาษ
ต้อนรับคณะ กรรมการมาประเมินนะครับ
แม่หลวง ขอให้ได้ว่า
โอ้รู้สึกว่ามีความหวังนะครับมีความสุขด้วยกัน
เจ้าอันนี้มาดูการทำงานของแม่หลวงนะเจ้า
ดำเนินการเราคงจะหายเหนื่อยกันนะครับ
อันนี้คือการ
ครับ
หลังจากเตรียมความพร้อมมาหลายหลายวัน
ของสตจ แม่หลวงกำลังทำ กิจกรรมที่ 3 อยู่นะ
ตอนนี้เป็นวันที่ว่าหายเหนื่อยแล้วแล้วก็คงจะแบบเป็นความสำเร็จ
มี
อย่างว่าทุกภาคส่วนต้องการนะครับก็ขอ
ถ้าปัญหายากการยากอย่างแม่หลวงก็สามารถทำได้นี่เป็นโครงการที่แม่หลวง
คือโชคดีทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวจะได้เวทีกิจกรรมเดี๋ยวจะไปช่วยคุณหมอสุรพล
ยินดีครับขอบคุณครับ
ของเทศบาล
ร่วมกันทุกฝ่ายนะครับเนาะสื่อมวลชนก็เป็น
ครับผมช่วยกันนะครับเนาะ
นี่คือสมุดรายงานขยะนะครับ
ภาคีหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญ
ครับ ครับ
ว่าขับเคลื่อนได้นี่ก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์ที่
มีการจดบันทึก
ครับ
ดีด้วยนะครับก็ขอ
ว่าครัวเรือนมีขยะเปลี่ยนขยะอันนี้อย่างไร
ความร่วมมือและก็ ขอบคุณที่ได้ทำงานร่วมกันมา
ทุกครัวเรือนต้องมีประวัติในวันที่
หลาย
นี่คือวิธี
หลายเดือนหลายปีแล้วนะครับนะก็ทำให้
มันไม่ได้ว่าถ้าทำเป็นระเบียบแล้วมันจะเป็นระบบมัน
ตำบลสีถ้อยเขากับมีชื่อเสียงมีคนรู้จักนักขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ระบบมัน
ครับขอบคุณครับนี่ครับท่านนายกนะ
นี่
แล้วก็แฮมท่านหนึ่งนะฮะที่
อันนี้สมมติว่าแม่หลวงเอางบประมาณมาแล้วแม่หลวงเอาสตางค์ไปไหนถ้าเพิ่นจะเจ้าบ้านจะตรวจสอบแม่หลวงมีบิลเข้าเล่ม
ขับเคลื่อนพักนั้นนะ ต้อง นี่เลยครับพ่อกำนันครับ สัมภาษณ์พ่อกำนันสักหน้อยครับ
แม่หลวงมีอุปกรณ์
เป็นได้ห้องตื่นเต้นครับพ่อกำนันมานี่
แม่หลวงมีคนรู้จัก
ก็ บ่ตื่นเต้นก็
เข้าเล่ม
ธรรมดาเนาะ
ครับ
ความเป็นจริงครับ
ครับ
เพราะเราบ่ได้ตกแต่งมาความเป็นจริง
เย็นมาต้องสรุปสาย
ครับ
เพราะว่าชุมชนทำเองอยู่แล้ว
ศึกษาสายมาลงมือทำเย็นมาสรุป
ครับ
เพราะว่า
นี่คือการทำงานของพระราชาทำงานเพื่อรายงาน
เราบ่ได้ตกแต่งบ่ได้หยังชุมชนก็
เนี่ยจะได้เข้ากับอู้ไปจะนั่นนะครับเนาะ
ทำเป็น ทำเป็นกิจวัตรตลอดเวลาอยู่แล้ว
สายลงมือทำเย็นมาต้องสรุป
ครับ
ก็เลย
รายงานให้เรียบร้อย
บ่ว่าเท่าใดครับ
เอาเวรหัวหน้าคนมาตรวจสอบว่าเอาแม่หลวง
ก็เหนื่อยกันเต็ม
ไฟแบบนี้แม่หลวงก็
แน่เนาะ
ครับ
ต้องหาแผนหนึ่งแผนสองละแม่หลวงว่า
เหนื่อยกัน ก็แต่ว่าก็ภูมิใจ
แต่งตั้งว่า
ฮะ
นะครับที่
แม่หลวงส่งฝ่ายให้แม่หลวงหน่อยคือปัญหาของ
ได้ เข้ารอบ1 ใน 3
หมู่บ้านนี่มีอย่างทำสแตมนี่หมด
ครับ
ในครั้งนี้ก็
แล้วก็ใบยินยอมของประชาชน
อยู่ที่คณะกรรมการ
ครับ
ที่
แม่หลวงต้องมีหมด
มีคะแนนต่อได้ต่อได้ก็ทำเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็ภูมิใจที่ว่าได้เป็น1 ใน 3ของจังหวัดอยู่
ครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าจะได้เวทีของการนำเวทีเดี๋ยวก็ถ้ามีอย่างก็เอิ้นมา
มันอยู่ที่ห่วงค่ะผบ. ทบ. อยู่นี่
ครับ
ยินดีช่วยนะครับผม
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ถ้ากินข้าวตู้เต็มเดียวเจ้านี่คือการทำงานนะเจ้าการทำแผนเข้าเล่นของแม่หลวงการทำงานทุกอย่างต้องมีภูมิธรรม
นี่ครับ นี่ครับโอ้บรรยากาศก็คึกคืนดีครับ
อันนี้คือการจัดงานวันนี้โลกของแม่หลวงนะเจ้านี่คือกิจกรรมนะเจ้า
นี่ละออน เด็กๆโอ้โหได้ปากันเมินเลยสวัสดีครับ
กิจกรรมวันนี้โลกแล้วเจ้าที่ส่งเข้ามาหาไทยดูนะเจ้า
ทักทายเด็กๆน้อยก่อน
บันทึกว่าแม่หลวงทำกิจกรรมของห้องละออนนักเรียน
ว่าไงน้องพอโอ้เดี๋ยวนี้ใส่แว่นแล้วกะ ฮะ
จนเกิดจิตใต้สำนึก
แล้วตังบน
สร้างความตระหนัก
จะได้ห้องฟุตบอลยังเตะกันอยู่ก็
พัฒนาการทำงานของศาสตร์พระราชา
ฟุตบอลน่ะเล่นไหม
ทำจริงรู้จริงลงมือทำคำตอบเนี่ยคือผู้นำทำก่อนเนี่ย
แข่งที่ไหน
เกิดการทำงานได้เร็วดีขึ้นนี่คือ
มีแข่งที่ไหน
ถ้าไปคิดในแม่หลวงนะ
เดี๋ยวยังไงถ้า
ไม่ใช่อุปสรรค
อยากจะไปเล่นฟุตบอลกับครูที่หนองเลงซ้ายก็ไปนะ
ชีวิตต้องสู้ถึง
เดี๋ยวจัดทีมมันเลย
แต่ผมมีสตาร์ทผมไม่เล่นหรอก
ฮะใส่รองเท้าผ้าใบได้
นี่คือถอดบทเรียน
รองเท้านักเรียนก็ได้
ตีนเปล่าได้ไหม
ได้
ไหนอ่ะ
ตีนเปล่าถนัดเลยใช่ไหม
ต่อ
ไปหมดไม่สนลูก
อันนี้ก็คือถอดบทเรียนวิถีชีวิตอาชีพนะจ๊ะ
เดี๋ยวจัดให้ นี่ครับเด็กๆโอ้
ที่ตะกี้มีคนกล่าวถึงว่าแม่หลวงอยู่กลุ่มของกีอันนี้คือแม่หลวงกับพานนะเจ้าเพราะว่าแม่หลวงเป็นเกษตรอินทรีย์นะเจ้า
ปางกุเลาะนะมาหมดนี่ อันนี้ครูบรรนัดมาให้อย่างนี้ ฮะ
เจ้านี่คือมาตรฐานความเป็นแม่หลวง
ครูบรรนัดมาให้อย่างกันนี่
การเป็นผู้นำเราต้องมีมาตรฐานเพื่อจะสร้างหน่ออ่อนรุ่นใหม่ที่จะมาเป็นน่ะต้องเก่งใจแม่หลวงว่า
นี่ครับ มาต้อนรับคณะกรรมการนะครับ
เก่งใจแม่หลวงนี่มันหัวใจละเราต้องเก่งใจแม่หลวงพองนี่คือปล่อยว่าตัวแต่ว่า
<laughs> มอง
มาตรฐานความเป็นผู้นำ
เดี๋ยวถ้าสนามฟุตบอลหนองเลงทรายเสร็จมาเล่นกับครูได้นะ
กิจกรรมแม่หลวง ท่านปลัดกิติพงศ์บอกว่าแม่หลวงทำงานมากี่ปีหลวงถาม
<laughs> เดี๋ยวจะชวนมา
ทำได้ปี10 เดือนแล้วในทำมีกิจกรรมมา
นี่ครับ สวัสดีครับรู้สึกจะได้บ้างครับวันนี้ครับผม
สวัสดีครับ เอายินดีครับยินดี
บอกว่าด้านพรบ
ยินดีด้วย
บอกว่า
ที่ได้มา
นะครับเนาะ
น้อมนำเศรษฐกิจเนี่ยอย่างแม่หลวงเนี่ยเป็นคน
บ้านหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ
ครับ
ที่
นะครับปี
ครับ
67
ครับ
ประโยชน์ส่วนตน
ของบ้านแม่หลวงประภาแก้ววงพิใจนะครับ
ประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนประโยชน์
ครับ
บ้านปราซักสามัคคีหมู่ 12นะครับ
ส่วนตน เจ้า
นะ
เพราะว่าเอา
โอ้ถือว่า
ยอดเยี่ยม
สมัครตัวมาเป็นเขาก็ใจ
เมล็ดพันธุ์ที่คือผมมานี่ก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่นะฮะ
เอามาเฉลี่ยแล้วเขา
ครับ
เดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่อารยเกษตรตัว
จะใส่ตัว มารับใจพี่น้องประชาชน
อ๋อครับมีอยู่ครับมีอยู่
ครับ มีอยู่นะครับขอบคุณครับ
เจ้า อันนี้
ครับผม
เจ้า อันนี้คือถอดบทเรียนของชุมชนเรามีการ
ตอนนี้ระหว่างที่แม่หลวงเป็นพรีเซนต์คณะกรรมการเขาก็
ภูมิปัญญาชาวบ้านท่านเคยหันก็นี่คือการ
แวะมาอู้แถวๆนี่แหละครับสวัสดีครับหลวงครับ
เจ้าก็อยู่กัน
ครับสวัสดีครับผม
นี่เดี๋ยวผมน้อยอยากจะ
ไป ไปเขาจะเป็นต้อง
ขอความร่วมมือปหลวงมาช่วยเป็นนักห้องให้จิม
โอเคครับได้ครับ
การนำวิถีเขา
คนที่บ้านเขาเนี่ย
จะได้มีกิจกรรมหลากหลายหน่อยนะครับเนาะ
ไม่หลวง
ได้ครับได้โอเคครับ
ตรงนี้นะจ๊ะ
เพราะว่าปหลวงก็มีความสามารถในเรื่องของการเล่นดนตรีตัว
เพราะฉะนั้นนี่คือแม่หลวงพอบทเรียนเป็นบาง
ครับ
และที่แน่ๆผู้จัดการส่วนตัวของปหลวงก็ห้องเพลงเพราะตัวนะ
อย่างมันไม่พอแล้วจะ นักเรียนจะต้องรอที่การก็แม่หลวงวันนี้บางทีมีงานบุญ
ครับ ได้เลยครับ
ปาไปห้องด้วยกันมันนะครับเนาะโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับผม
เขาจะมาพอเขาอยู่นี่กลุ่มคนมัน
นี่ครับปีหมอย่ำแล้วเด็กนี่โอ้โห
ยังหมดแล้วเต็มเลยนี่ฝึกแล้วฝึกแหงมันยังหมดแล้วอ่ะ
<laughs> อันนี้ฝึกเลยกันนี่ แป่งตั้งแต่อยู่ปุ่นมาเพ่เลยเนาะ
ครับแบ่งตั้งแต่มาใกล้ๆขั้นตอนนั้น หมดแล้วเดียวเดียว
มันคืออย่างครับนี่พี่หมอ
มันเป็นมาลัยกรครับ
จะได้พอถึงพอเพียงนะเจ้าพอธนาคารขยะ
มาลัยกร อ๋อมันทำจากผ้านี่กะ
จากผ้าเนี่ยมาพับเพื่อ อะไรเพื่อว่าจะไปทำเป็นของขวัญก็ได้หรือว่าอย่างก็ได้มันแบบ
อันนี้ก็คือการสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมนะเจ้า ของภูมิปัญญาชาวบ้านนอนเอง
สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างนี้ครับ
ครับแล้วถ้าแกะออกแล้วมันเป็นผืนเลยแหละครับล่ะ
ก็จะได้ เพราะว่าคนรุ่นนี้ก็จะหมดไปนะเจ้าเขาก็ต้องมีลูกมาทดแทนเขาก็อยากที่เป็น
มันเป็นคือเอาว่าจะทำผ้า ขม่าอย่างก็ได้
อ๋อ
เอาอย่างคือแบบ
หลวงบอกว่าอยากให้มีศูนย์การเรียนรู้มีนวัตกรรม
ปกติเขาขายราคาสัก 90 บาท
ก็คือโดยเฉพาะ
ครับ
ถ้าเอาเนี่ยมันงามขึ้นเนี่ยมันจะขายราคา
ภูมิปัญญาที่ในหลวงอยากมีจุดขาย
100ปลาย
ที่หลวง
อ๋อเพิ่มมูลค่า
ผมมูลค่า
มีคนเข้าสำรวจได้ในหลวง
โอเคครับ
เปิดมาหันกันสักวันเดียวสักวันหนึ่ง
อันนี้มาจากภาคอีสาน
ครับ
ทุกคนคงเข้าใจที่ในหลวงสื่อออกมาใช่ไหมล่ะ
วันนั้นไปงานในแถวอีสานก็เลยหาเป็นเนี้ย
ที่เหมือนในหลวงมัน
วันนี้ผมสอนก็เลยมาทำ
อืม อ๋อมาฝึกเนี่ยพอกัน
จะปรับปรุงห้องอย่างนี้นะทำรวม
เพื่อเอาไปขายนะนั่นกะเขาเล่นดนตรีนะ
หน้าเวทีเนาะ แต่เดี๋ยววันพุธนี่
ฮะ
ของไม่สุกเนาะ
ครับ
โอเคครับเปิ้น
ปกติไม่ชุกนะครับเดนดนตรี
วันศุกร์นะจะไปช่วยของไม่สุกเอามือก่อน
เอามือ
เพียเปิ้นจะมาช่วยเฮานะ แล้วผมขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วยกันนี่ครับทีมงานคุณภาพของเซียนงนะฮะสวัสดีครับคือเครดิตเปิ้นเห็นน้อย ต้องขอขอบคุณเซียนงนะฮะโรงสีแม่ใจธนาโชติวัฒน์ อนุเคราะห์เรื่องรถ นะครับเนาะ เซียเป็นได้พ่องตอนนี้ เกี่ยวกับฟุตบอลป่ะนี่ ยังทำทีมอยู่ครับ
ทำอยู่ครับผมกำหู้เนาะ
รายละเอียดยังไม่ค่อยรู้ได้แต่ยังทำอยู่เนาะ บอลกรมพละศึกษานี่ไทยได้ปลาละออนไปอยู่ก้า
บ่ฮู้ไง ผมก็ได้ไปทางพูดนะ
โอเคแต่รถสวยงามมาก แล้วก็ถ้าละออนอยากจะไปใจบริการอนุเคราะห์จากเซียนี่ได้เลยเนาะ ทำเรื่องเข้าไปอู้ได้เลย ขอบคุณครับนี่ โอ้ขอบคุณครับเป็นรถนี่ครับ ใจฮับทรง ของ
เดี๋ยวปลาชม
ละออนฟุตบอลนะฮะนี่ครับลงสีแม่ใจธนาโชติวัฒน์ ไหนๆก็มาตั้งเพละ
เจ้าป่าไม้ชมนี่คือจุดที่เป็นธนาคารขยะของแม่หลวงนะเจ้า
มาอู้กับหมู ปอก้าแม่ก้ากันสักหน่อย
นี้พัฒนาชุมชนเอาขยะมาบริจาคแล้วก็คือห้อง
ช่วงนี้ฮื้อแม่หลวงเปิ้นพรีเซนต์ไปก่อนเฮามาสัมภาษณ์คนขายก่อนเนาะ ผู้ซึกจะได้ฟังครับนี่อันที่ ของเขาได้รับการคัดเลือกเป็น1 ใน 3ของจังหวัดนะครับผม
เข้าไปซื้อของ
ดีใจค่ะ
ชุมชนนะเจ้าแต่ว่าวันนี้มันเป็นการจำลองนะเจ้าปกติ
ดีใจอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับนี่
รถหกล้อนะเจ้าสองลำต้องมาจอดเนาะตรงนี้วิธีทำงานของแม่หลวงก็คือ
หวังว่า เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ผู้ช่วยแม่หลวงก็ต้องทำงานน้ำหนัก
หวังต่อไปอาจจะเอาที่หนึ่งอีก
แน่นะคณะกรรมการเพิ่นอาจจะมาดูคลิปนี้ออนเหมือนสักหน่อยเนาะ <laughs> ออนเหมือนสักหน่อยกันเพื่อจะได้คลิปได้คะแนนเนาะ